ตาหวาน ตาหวาน อืมเป็นไงลูก เป็นไงคะ เป็นไงคะ เป็นไงบ้าง อืม ตาหวาน ตาหวาน อืม พุงพุ้ยเลย นี่ อันนี้ใบโพกับตาหวานนะคะ ส่วนที่กระดิกหางดิ้งดิ้งดิ้งเนี่ย อันนี้จะเป็นบีบีนะคะ ซึ่ง บีบีเนี่ย อย่างที่ไอด้าเคยบอกนะคะ เขาเป็นหมาจรจัดแล้วก็เอามาเลี้ยงนะคะ ตาหวานก็เป็นหมาจรจัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่เห่านะคะ <laughs> เอามาเฝ้าบ้านนะคะ แต่ไม่เห่า อ้าว บีบี เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ย บีบี อยู่เฉยๆสิลูก โอ้ย นั่งลง นั่งลง ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา นั่งลง บีบี <laughs> กระโดดใส่เลย <laughs> ใบโพนี่ หวงนะคะ ขี้หวง ขี้หวง อืม กระโดด โอ้ย ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย เออ อะ นั่นแหละ อืม เนี่ย บีบี โอ้ย ตาหวานเขาจะนิ่งเลยอะ เอา เอา สองคนนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่เอาลูกไม่เอา นี่ ตาหวานน่ารักกว่า นี่ ตาหวานเขาน่ารักเราอะ อือหือ บีบี เออ นั่งเฉยๆบ้างลูก เนี่ย ใบโพก็จะมึนๆอย่างนี้นะคะ <laughs> อืม บายบู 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 ไอ้มึน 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 อืม เอาบีบี โอ้บีบีด้วย บีบีด้วย ชู โอ้ย พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว อื้อหือ โอ้ย อะไร โอเคแม่ไปอาบน้ำละ เฮ้ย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  โอ้ย เจออะไรล่ะ เออเนี่ย แล้วก็ชอบเข้าไปอย่างเงี้ย เข้าไปหาหนู <laughs> ไม่เจอแล้วนะคะ อยู่ลึก